ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานในการคืนสินค้านะครับ ตรงนี้สินค้าลูกค้าแจ้งว่า สินค้าใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วล่ะ จริงๆแล้วลูกค้าน่ะแบตเสื่อม แล้วก็ซื้อที่ชาร์จไปชาร์จ แล้วก็ มาโทษว่าที่ชาร์จเสียนะครับ ตรงนี้ ผมมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราชาร์จให้ดู ตรงนี้ลูกค้าทิ้งกล่องนะครับ ไม่เอากล่องที่เป็น original คืนมาด้วย ตรงนี้ผมจะต้องเรียกร้องถึงค่าเสียหายทั้งในกรณีที่แกะสินค้าแล้ว แล้วก็ในการที่ไม่สอบถามก่อนที่จะทำการคืนนะครับ นี่นะครับ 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 แบตเตอรี่ก็มีการชาร์จปกตินะครับ พอขึ้นไฟชาร์จแบบนี้ ทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบตใช้งานได้ ไฟเขาดับ ทีนี้เราก็เอาแบตไปใช้งานได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือนกันนะครับ